นีพวกเขามีงานปาร์ตี้เนื่องจากว่าเป็น International Labor Day ซึ่งเป็นวันแห่งงานสากลหรือว่าวันกรมก่อนภาษาลาววันกรมก่อนวันหยุดในการหยุดติในการเฮดเวียกวันกรมก่อนซึ่งเป็นวันหนึ่งทั้งเราพวกเขาก็จะมีงานสร้างสรรค์ปาร์ตี้แบบนี้แหละจะเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งแล้วก็เพราะว่าพอดีมันถึกวันอาทิตย์วันที่หนึ่ง วันที่1เดือน5วันที่1ึเดือน5เป็นวันกรรมกรอนอินเ a t n o n a l l a b o นลลาบอรงเดซิงเป็นวันแห่งงานสากลนะฉันเดะทางราวก็ถือเอาวันนี้เป็นวันสร้างสารรค์วันครอบครัววันพบญาติพบญาติกะวงศ์สพพี่น้องเนาะมวันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ข้าพเจ้ากับพ่อแม่พี่น้องอ้เอือย้ยน้องทั้งหลายที่ได้มาเตาโฮมกันเพื่อสลองสร้างสารรค์กินข้าวสามัคคี นำกันมือนี้มีอาหารหวานคาวหลายแนวเนาะมีแบ้มีไก่แลวก็ตอนนี้กําลังพ่อครัวเขากาลังจัดหนักจัดเต็มกับกําลังครัวเอาซีนแบ่เพื่อจะเห็ดสีเพื่อจะเห็ดลาบแพ้เนาะถือว่ามือนี้ก็เป็นมือหนึ่งที่ว่าสํากับงานบุญปังนึงพ่นละก็ถือว่ามวลหลายจังดไปเบิ่งนากันเนาะบรรยากาศการครัวซีนแบ้เพื่อจะเห็ดลาบเห็ดเนือ้อเห็ดก้อย มีทางซอยจุซอยอย่างหลายหลายแนวก็จงังใดก็ขอทุกท่านไปเบื่องน้ำกนเนะมีตับมังหงมีอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองมีหลากหลายเมนูมื้อนี้ถือว่าอา่เป็นบรรยากาศหนึ่งฟุตฟื้นพอสมฟุตฟื้นพอสม,อสมควรฝอพี่น้องได้พอครัวมือดีพอครัวมือดีบ่ธรรมดาเพิ่นว่าเพื่นเห็ดอา่า อาหารเมนูนี้เมนูซินแบนี่มาหลายสิบปีแล้วฉันได้บอยให้พลาดเลยฮับประกันคุณภาพของความแซ่บฉันเด้ อ๋อเบียดเบียดห่าเดีโอ้สมพลแล้วภาพบ่เข้านอพอมีดบ่เข้านอพอนอ จะทาเพียและมานี่ยได้แบ่้ยได้เบี้ยคือผ้าได้ได้มีลูกอ่อนเป็นว่าโอ้ยมันบ่แมนแบบนั่นแล้วเขาว่าแบีหัวสาวเขาบ่บอกเจ้าของซื้อนลยแสดงว่าได้สองตัวใช่ไหมสองหรือสามฮะจ้านอกจากปิ้งแบ้แล้วพวกเขาก็ยังมีปิ้งไก่เซนเป็นปิ้งไก่ลาดไก่บ้าน แกปิ้งนากันเนาะมีหลากหลายเมนูทั้งว่าทั้งปิ้งทั้งเออะทั้งแกงทั้งลาบทั้งชุสันเดไปเบิ้งบรรยากาศไปุมนาก,นกันพ่อพี่น้องถ้าหากว่าผู้ใดเข้ามาจงังใดขอฝากไดเดอกดติดตามกดเป็นกาลังใจให้ไดเดอบรรยากาศแบบอ่าเป็นกันเองเนาะบรรยากาศแบบสไตล์แบบบ้านบ้านไผ่าทานอันใดก็แปลงไผ่าทานอันใดก็ปิ้งไผ่าทานกินกะกินไผ่ทานเฮ็ดกะเฮ็ด มันนี้ตั้งแต่เศรา้าจุดฮอดแรงหมดแล้วพวกเขาว่าจะสลองงานนี้เนาะอันนี้กำลังต้มอ,อาไสออนไส้แก่เพื่อจะเอาน้ำเพีย้ยให้มันขมๆจะเอาไปใส่ลาบใช่ไหม ยอดวีด right? ีโยูทูบอว่าไหร่สามพันป่ายับหรอม่พูดติดตามมันสามพันป่ายเลยสับกต้องหันไปตอว่ะทานเขียนหมดเลย เรนแบงค์เลยก็ได้เงินหรอฮะได้เงินหรอวะยังบออยคันฮออยสิได้ยังอยเลยล่ะลอยเหรียญนะแต่ว่านั่นพันหมดละเอ้เขาขึ้นเมักือ่ตรงันผผอเาเช็คเบอร์ูอ่ะเบอรกันเข้าไปอ่ะ YouTube Studio อ่นะคเบิรงกูดชั่วโมงเงนหอศรีพันชั่วโมงแต่พันแล้วมันจะเขียนอีเมลมาบอกเขา ่ว่าเฮาผ่านเ່าอย่าน่ะเออเบงอยู่ขอ

กับเบึ้งบรรยากาศการแปงยู่แปงกินแกงแปลงยู่คั่วกินนํากันต่อไปเนาะพอพี่น้องจังใดกับมือนี่ตอนท้ายหลังจากแปลงอาหารวานเข้าวสาเร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็จะนั่งกินเข้าสามคคีนํากัน มีลูกหลานอายน้องแม่ยิงทางหญิงทางชายซอยแต่งอยู่โคกิดํากันอันนี้ก็แกงเนอไม้แกงนอไหมสดสดเอาสดสดเลยท่านได้แกงเนอไม้ที่หักจากส่วนหลังบ้านของเพื่อนมาแกงหัประกันความแสบความนัวหัประกันความแสบความนัวท่นมีทางแกงเนอไหมตะมักฮงแลก็ะปิ้งแบบอบแบบ ยิ่งแบ่อกแบ่ลาบแบ่ซอยจุอันนี้กับคนจะเห็ดเลือดแแบใช่ไหมเบิ่งพอครัวบัธรรมดาบัวครัวธรรมดาอากาศก็ะ้อนหลายสัตวอากาศหอนหลายอากาศหอนหอาาหอนี่หลีอมื้อนี้อากาศหอนนี่แต่ว่าตอนจากน่อยตอนกลางเวนเนาะหอนเราคิดว่าตอนแรงฝนน่าจะตกเบิ่งบรรยากาศฟ้าคืนมาเห็นพยากรณ์อากาศว่าเมื่อนี้ฝนจะตกใช่ไหมแต่ก็อวันนี้แจฝนจะตกได้บ่